สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ก็มาถึงด่าน Last Boss ของ The Mode The Cure Bioweapon อาวุธชีวภาพที่จะฆ่าทุกสิ่งที่มันแตะ และสัมผัส อันตรายขึ้นตลอดเวลา เอาง่ายพอแค่ normal กูยังเล่นไม่ผ่านเลย และเป้าหมายของเราคือรักทำวัคซีนขึ้นมาให้ได้ แม้ประชากรจะตายหาไปเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะเอ่อเน้นล็อกดาวน์เพื่อให้ สักหนึ่งพื้นที่มันตายหาหมด ในหนึ่งพื้นที่เราไม่ให้ออกไปเขตอื่นให้ได้ เอาล่ะ ถึงเวลากอบกู้มนุษยชาติแล้ว ไม่ให้จมสู่สุญญะ easy ก็พอ ตรงไหนดี สหรัฐอเมริกา เก็บตังค์ไว้ก่อน ไปบราซิล เฮ้ย อยู่ไหนวะ กูเอา perk เครื่องบิน บินเร็วมา Southeast Asia ล็อกดาวน์ด่วนๆ Southeast Asia ไม่มี ไม่มีอันนั้นเนาะ ไม่มีเครื่องบิน มาเลซิ่งเร็วๆดิเว้ย มึงกินนี้ไม่ชอบใจ ใจเย็นนะมึง โอเค มึงจะอะไรก็เรื่องของมึงอาชีพอัธอริตี้รถ อ่ะปลดล็อกชายแดน ปลดล็อกชายแดนเหรอ อ่ะ เอาพอล็อกดาวน์ออก แล้วก็เยียวยาเพิ่ม เอ๊ะ ไปเปิดแผนที่สิวะรออะไร จะมาแช่ทำไมล่ะ เปิดแถบแอฟริกา มันคงมีกำลังแพทย์พอหรอก บอตสวานา ซิมบับเว แองโกลา ขอความร่วมมือกันหน่อยนะ ต้องปลดลองแจ้งข่าวเรื่องอาร์มาเกดดอนด้วย โมร็อกโก ทุกคนจะมารวมพลังกัน เฮ้ย Analyzing ช้าจังวะ แค่ศึกษานี่จะศึกษานานอะไรขนาดนั้น ต้องเก็บอาร์มาเกดดอนเอาไว้เพื่อเอาชื่อเสียง อย่าเพิ่งโมโหกันนะ ไอ้เหี้ยไม่โมโหกันใหญ่เลย อ่ะ ไปจ่ายยาเพิ่ม มึง analyzing เร็วๆดีไอ้สัส ถ้ามันข้ามชายแดนไปจีนที่มันลายแน่นอน สีไม่พอใจอย่างยิ่ง ควีนเลเจ็กเอลซ่าอะไรวะ Royal Baby Name เออภริยา ภริยาสิวะ ดีนะ เดี๋ยวแค่พื้นที่เดียวเนาะ Southeast Asia ประเทศกูเอง Emergency Care ตัวไปแปดล้านแล้ว ติดมากกว่าทีบีแล้ว การล็อกดาวน์ที่แข็งแกร่ง ตอนนี้มา Infected Control ไม่ มันแพ้ไปอินเดีย ชิปหายแล้ว ชิปหายแล้ว ล็อกดาวน์เครื่องบิน ใจเย็นไอ้สัส ต้องประกาศอาร์มาเกดดอนแล้ววะ เจ็ดเหรียญ ทุกคนใจเย็นนะ ประกาศอาร์มาเกดดอน เฮ้ย นักการเมืองมึงอย่าต่อต้านนักดิ ต้องอะไรอีก ต้องพิจารณาวัคซีนเร็วๆ เออ มึงจะอะไรก็เรื่องของมึง แต่ขอแค่ Authority กูไม่ลดก็เป็นอันพอ ทีมสามล้าน ฟิลรีเสิร์ช ปลดล็อกชายแดนไม่ได้โว้ย ต้องจ่ายเยียวยาอีกเหรอสิบแปด ขอแค่เซาอีทมันไม่แตกออกมา ทุกนี้จะแตกก็เรื่องของมึง เพิ่มความไม่พอใจคิดหาหน่วยสำรวจอันนี้หา authority ใจเย็น เอาแบบ intelligence unit ขอความร่วมมือกับรัฐบาลหน่อยครับ อินเดียก็เอาสี่สิบหกคน ควรส่งคนลงไปด้วยไอ้นี่ไหม deploy หน่วยค้นหาที่ติดอาวุธชีวภาพ แต่ตังค์ไม่พอ ฟิลิปปินส์โมโหหนักแล้ว วิจัยเพิ่ม แม้มันจะเป็นเพียงแสงเล็กๆ แต่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับผู้ยื่นมือไปคว้าไว้เท่านั้น ไอ้เหี้ยมันโกรธกันใหญ่แล้ว แต่ถ้ากูคลายล็อกดาวน์ยังไงก็บรรลัยว่ะ ยามา ไอ้เหี้ยตายไปสามล้านแล้ว อันนี้หาส่งหน่วยค้นหาไปจากการในอินเดียได้ไหม เฮ้ยผู้ติดเชื้อกำลังลดลง อันนี้จะเสีย authority ส่งหน่วยค้นหาไปอินเดีย ลดลงไหม ไม่ลด มันเยอะเกินไปเหรอ อ่ะ contact tracking ไม่ลดเลย โอเค หมดหวังแล้ว กลับ Southeast Asia วิจัยช้าเหลือเกิน Contact Tracking ต่อ ผู้ติดเชื้อกำลังลดลง หรืออาจจะเป็นโชคดีของเรา โอเค เริ่มไม่โชคดีแล้วอินเดียเริ่มเริ่มเริ่มอาการหนักแล้ว และยิ่งไอปากีสถานไม่เปิดชายแดนอยู่เนี่ย อาร์เจน อัฟกานิสถานก็เป็นก็เปิดชายแดนอยู่ ใช่ไหม ปิดชายแดนแต่มันประท้วงกันอยู่ เฮ้ยผู้ติดเชื้อกำลังลดลงเว้ย Emergency การเตรียมพร้อมฉุกเฉิน คนตายไปสี่ล้านแล้ว เฮ้ยเก้าแสนว่ะเจ็ดแสน Testing Capacity ตรวจสอบคนกลุ่มหมู่มาก ห้าแสน สี่แสน เฮ้ย เตรียมตัวเสร็จว่ะ หรือกูอยากท้าทายอำนาจมืดโดยการปลดล็อกดาวน์ดี อยากท้าทายอำนาจมืดว่ะ ปลดท่าเรือเหรอ เฮ้ย มันข้ามว่ะเฮ้ย เริ่มไม่ดีละ เอเซาท์อีสเอเชียมีแสนคน โอเค ต้องไปอินเดียแล้วล่ะ ลดลงหน่อย Testing capacity Testing capacity เฮ้ย คนติดเชื้อเพิ่มไม่หยุดเลย เฮ้ย ปากีเริ่มติดแล้วว่ะ ส่งหน่วยค้นหาไป ลดไหม ลดอยู่ ไม่ลด ไอ้เหี้ย ลด ลด เออ ลด แล้วมึงจะเพิ่มหาพระแสงอะไร สิบสี่เหรียญ อ่า บรรลัยละ ปากีสถานรีบรีบลดเด้เออ สามแปด สิบเอ็ด สอง ศูนย์ เออ ไอ้เหี้ยไปรัสเซียแล้ว อ่ะลด กูจ่ายเยียวยาเพิ่ม จ่ายขั้นสุดแล้วงบกูหมดแล้ว เจ็ดสิบห้าวัน เฮ้ย อินเดียอาการหนักว่ะ แม้มันจะเป็นเพียงแสงเล็กๆ แต่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับผู้ยื่นมือคว้าไว้เท่านั้น ข้ามขั้นตอน ไอ้สัตว์ปาฏิหาริย์ไม่จุติ เบรกหน้ากันใหม่อ่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนสูญญะ เซกิไม่จุติ ไอ้เหี้ย กูบอกจะครึ่งปาฏิหาริย์ดีวายสกิลของเรซาเอล เอาโรงงานเพิ่มมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากีสถาน ไปอัฟกานิสถาน ตามมาก่อนแบ็กเดย์มึงไปได้ยังไงเนี่ย มึงมาทางไหนเนี่ย มึงไปสหรัฐได้อย่างไร บินตามไปสิครับรอหาอะไร กูต้องลดการตายให้ได้มากที่สุด ปาฏิหาริย์ไม่จุติสามสิบวันต้องทันแหละ ลดหน่อยสหรัฐ ลดเถอะไอ้เหี้ย อ่ะกูท้าทายกับระบบครับกูปลดล็อก <laughs> ท่าเรือ ท้าทายอำนาจมือชิบหายเอารัสเซียมึงส่งเครื่องบินหาพระแสงอะไรไปรัสเซีย ลดผู้ป่วย แล้วก็อัปเกรดวัคซีน ชิบหายกูไม่น่าเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มไม่ดีละ รัสเซีย ปากีอัฟกานิสถาน ปากีสิบคน รัสเซียศูนย์คน ไปไป ไปปากีสถาน เดี๋ยวผู้ป่วยห้าแสนคน อินเดียกำลังจะหมด สอง safety check เอา authority คืนมา คลายล็อกดาวน์เฮ้ย activity สูงจังวะ แจ้งข่าวสาร ให้โลกได้รู้เรารอดแล้ว ตายไปสองร้อยล้านคน ซาอุดิอาระเบีย กูมาแล้ว นั่นเป็นแหล่งรวมตัวสำคัญของอิสลามด้วยเดี๋ยวคนไปรวมตัวกันแล้วจะบรรลัยติดเชื้อกันหมด Release เหลือผู้ป่วยกี่คน เหลือ Southeast กับ China China สองคนไป Southeast สิบสอง หมด แล้วก็เป็นชัยชนะของมนุษยชาติ ดีนะที่คุมเชื้อได้ดี เอาละก็จบแล้วนะครับใครลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์จุติว่ะแม้มันจะไปถึงแสงเล็กๆไม่เล็กอะตานี้เราคุม ล็อกยอมทนโดนล็อกดาวน์ยอมโดนต่างประเทศด่า แต่ว่ากูจะล็อกดาวน์ให้ได้ถ้ามันปลดล็อกดาวน์ออกมาคือบรรลัย และมันก็มีคนเออมึงข้ามชายแดนไปหาพระแสงอะไรแต่ที่กูงงสุดๆสาระมึงติดได้ยังไงอะ คือไม่มีเครื่องบินหรือเรือไปไหนเลยนะ โอเคครับสวัสดีครับ